สวัสดีค่ะ เป้าหมายอันที่ใช่ คือเวลาที่เราถ้าเราอยากสำเร็จในเรื่องอะไรก็ตาม เหมือนเราจะรู้เนาะว่าก่อนที่เราจะสำเร็จได้ เหมือนจุดเริ่มต้นอะเหมือนเราต้องรู้ว่าเฮ้ยเราอยากที่จะสำเร็จเรื่องอะไร นั่นมันก็คือเหมือนเรากำลังจะระบุเป้าหมายหรือระบุจุดที่เราอยากจะสำเร็จ หรือจุดที่เราอยากไปให้ถึง ทีนี้เวลาพูดถึงคำว่าเป้าหมายหมูคิดว่า คนหลายคนตัวหมูด้วยนะเป็นส่วนหนึ่งที่เคยคิดแบบนั้นหมูคิดว่าเวลาที่พูดถึงคำว่าเป้าหมายมันมักจะไปเกี่ยวกับเรื่องงานมันมักจะไปเกี่ยวกับอะไรที่เป็นทางการ <laughs> เหมือนเรื่องงานเหมือนจะต้องเป็นยอดจะต้องเป็นเป้าจะต้องเป็นอะไรบางอย่างซึ่งนั่นก็คือส่วนหนึ่งนะแต่ถ้าเรามองจริงๆในชีวิตของเราอะ ชีวิตเรามันมีหลายด้านเนาะมันก็มีทั้งด้านความสัมพันธ์ด้านเงินด้านครอบครัวด้านการไปเที่ยวการเข้าถึง ธรรมะอะไรของเราก็ว่าไปการมาช่วยเหลือสังคมคือเรามีหลายๆด้านแบบนี้ฉะนั้นในแต่ละด้านถ้าเราอยากจะสำเร็จในด้านต่างๆเราก็ต้องมีจุดปลายทางหรือจุดมุ่งหมายของเราว่าเฮ้ยเราจะไปถึงจุดไหนคือนั่นคือหมูคิดว่านี่เป็นจุดที่เราอะรู้ว่าเราจะต้องมีแต่ว่าบางครั้ง เราได้ทำให้มันกลายเป็นสิ่งสำคัญกับเราจริงๆหรือเปล่านั่นคือคำถามที่ตอนที่หมูเรียนคอร์สกับของบ๊อบพรอกเตอร์แล้วเขาพูดถึงประโยคนี้เขาถามว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะ เรารู้ไหมว่าเราอะมีเป้าหมายอะไรตอนนี้ หลายคนถ้าฟังนะคะหมูคิดว่าบางทีบางเรื่อง เราอาจจะไม่มีหรือเราอาจจะไม่เคยแบบเหมือนเอามันมาคิดจริงๆว่าเฮ้ยในเรื่องนี้เราอยากให้มันเป็นแบบไหนวะอย่างเช่นเรื่องของความสัมพันธ์หรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องของเงินเรื่องของงานคือเราก็แค่ตื่นมาเราก็ทำในสิ่งที่เรารู้ว่าเราจะต้องทำแต่เราไม่ค่อยได้มานั่งคิดจริงๆจังๆว่าเราอยากให้เรื่องเนี้ย ด้านเนี้ยอันเนี้ยมันเป็นแบบไหนจริงๆแล้วบ๊อบเขาบอกแบบนี้ค่ะว่าถ้าเราอะใส่ใจตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะเหมือนเราเอามันมาคิดจริงๆว่าเอาล่ะ ตอนเนี้ย เราอยากให้เรื่องนี้เราดูในชีวิตเราหลายๆเรื่องแล้วเราก็เริ่มมองว่าในด้านนี้ของชีวิตเรามันเหมือนกับว่า มันยังไม่ได้เป็นที่พึงพอใจหรือเรายังรู้สึกว่าเฮ้ย เราอยากทำให้มันดีกว่านี้เขาบอกหยิบด้านนั้นมา แล้วทำให้มันกลายเป็นเป้าหมาย ทีนี้เวลาทำให้มันกลายเป็นเป้าหมายมันฟังดูเหมือน <laughs> เหมือนเครียดเนาะมันดูเหมือนจริงจังเขาบอกว่าเฮ้ยมันต้องจริงจังนะเพราะนี่คือสิ่งที่เราจะลงทุนเวลาของตัวเราเองเนี่ยหรือว่าเรากำลังดำเนินชีวิตไปเพื่อที่จะทำให้มันเกิดขึ้นเรากำลังลงทุนเวลาของเราลงทุนในทุกๆสิ่งที่เรามีเพื่อให้สิ่งนี้มันดีฉะนั้นเราอยากจะต้องจริงจังหน่อยเขาบอกจริงจังแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเครียดเราจะต้องเคร่ง <laughs> ไม่ใช่แบบนั้นเขาบอกว่าเราจริงจังเราทำคือเราจริงจังทำให้มันเกิดขึ้นอ่ะฉะนั้นเวลาที่เป็นแบบเนี้ย เหมือนเราอะตั้งใจให้มันเป็นเป้าหมายอันที่ใช่สำหรับเราทีนี้มันจะเป็นยังไงหน้าตาของเป้าหมายอันที่ใช่หรือว่าความรู้สึกเขาบอกว่าเหมือนเราอะกำลังเดินทาง แล้วเป้าหมายเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะเขาพูดให้ในความหมายที่เรียบง่ายเขาบอกว่าเวลาที่มันเป็นเป้าหมายเนี่ย มันก็คือจุดปลายทาง ที่เราอยากไปถึง มันคือจุดปลายทางที่เราอยากไปถึงนะอันนั้นคือจุดหนึ่งนะเราอยากไปถึงเราอยากมีนั่นเราอยากมีนี่เราอยากทำเราอยากมีชีวิตคู่แบบนี้เราอยากมีสามีแบบนี้เราอยากมี งานแบบนี้อยากมีเงินจำนวนนี้นั่นคือที่เราอยากไปถึงนะนั่นคือจุดปลายทางแต่ทีนี้มันจะต้องเพิ่มอีกส่วนหนึ่งด้วยเขาบอกว่าแล้วและเราก็จะไปให้ถึงด้วยนะ <laughs> มันไม่ใช่ว่าเราแค่หวังหรือฝันเอาว่าแบบเฮ้ยเราอยากไปแต่เขาบอกว่าเราจะไปให้ถึงด้วยนั่นหมายความว่าเราอ่ะจะทำ จริงๆเราจะมุ่งหน้าทำเรื่องนี้จริงๆ ที่จะไปให้ถึงเขาบอกว่าเวลาที่ประกอบกันแบบนี้ทั้งตัวเรามันเป็นเป้าหมายของเรามันเป็นจุดปลายทางของเราเนอะตัวเราอยากที่จะไปให้ถึงเราอยากหนึ่งละ แล้วอันที่สองก็คือเราจะไปให้ถึงด้วย <laughs> เวลาที่เป็นแบบนี้ปุ๊บเขาบอกนั่นน่ะคือมันจะกลายเป็นเป้าหมายละเป็นจุดปลายทางฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือว่าเราก็จะเดินมุ่งหน้าไปแหละเราก็จะทำให้มันเกิดขึ้นทีนี้เวลาเป็นแบบนี้บางคนอาจจะเริ่มมามองจริงๆว่าแล้วในณวันนี้ของเราอะ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่อะ มันเป็นจุดปลายทางที่ตัวเราตั้งเองหรือเปล่าคือตัวเราอยากจริงๆไหม เพราะบางครั้งมันอาจจะกลายเป็นว่า คนอื่นอยากให้เราเป็นแบบนี้แต่ตัวเราอะเราอยากจริงๆไหมสิ่งที่บ๊อบเขาพูดอันนี้เขาพูดเขามาจากพื้นฐานที่ว่า มนุษย์เราแต่ละคนอะ เราอะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่ไม่เหมือนกันเลย ในความเป็นมนุษย์อะเราเป็นมนุษย์เหมือนกันนะแต่ความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเราแต่ละคนไม่เหมือนกันฉะนั้นเวลาบางเรื่องบางอย่างในชีวิตน่ะถึงแม้จะเป็นเรื่องเดียวกันบางคนอาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์เหมือนกันมีเป้าหมายเรื่องนี้เหมือนกันแต่จุดปลายทางของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเลยบางคนอยากมีชีวิตคู่แบบนี้ อยากมีปฏิบัติคู่ใช้ชีวิตดำเนินไปในเรื่องนี้แบบนี้ หรืออยากจะเป็นแบบนั้นแบบนี้คือมันจะไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเขาบอกว่าให้เราต้องกลับมาถาม เพราะถ้ามันจะเป็นเป้าหมายอันที่ใช่ ตัวเราจะต้องอยากที่จะได้อันนี้จริงๆ อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นจริงๆ นอกจากเราอยากเสร็จเขาบอกว่าแล้วเราจะทำไปให้ถึงด้วยนะ <laughs> มันจะต้องประกอบกันสองส่วนนี้ แล้วเวลาที่เป็นแบบนั้นปุ๊บ คุณจะรู้สึกได้เลยเหมือนกับคุณรักอะรักจุดปลายทางอันนี้ แล้วมันเหมือนกับทุกๆเช้าอะมันจะทำให้คุณอยากจะเด้งลุกขึ้นมาจากเตียงเพื่อทำอันนี้ นี่คือลักษณะของเป้าหมายอันที่ใช่ แต่ถ้าเรายังไม่รู้สึกหรือว่าเรายังมองในเรื่องนี้เรากำลังทำงานกับเรื่องนี้อยู่บางคนอาจจะทำงานในเรื่องการเงินอยากมีเป้าหมายอยากมีเงินจำนวนนี้ บางทีอาจจะเริ่มมาพิจารณาว่าบางครั้งบางคนตัวจำนวนเงินเองจริงๆ บางทีมันอาจจะไม่ได้ดึงดูดหรือว่าไม่ได้ทำให้เรารู้สึกกระตือรือร้น ฉะนั้นสิ่งที่บ๊อบเขานำเสนอเขาบอกว่าถ้าในเรื่องงานหรือในเรื่องเงิน บางทีเราตั้งเป้าหมายของเราว่าเฮ้ยเราอยากจะมีเงินเดือนละ5 ล้านมีเงินเดือนละแสน200,000คือถ้ามันไม่ได้เรียกร้องหรือมันไม่ได้ดึงดูด หรือว่ามันไม่ได้ทำให้เรากระตือรือร้น เราต้องกลับมาแล้วก็ทำมันใหม่นะ คือมันเป็นจุดปลายทางที่มันอาจจะไม่ได้กระตุ้นเรา เพราะแต่ละคนเรามีความเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันเนาะ บางคนจำนวนเงินตัวจำนวนเนี่ยอาจจะกระตุ้นเขาว่าเฮ้ยจำนวนเงินขนาดนี้เขาแบบโอ้โหฟิตรู้สึก fit firm รู้สึกแบบกระตือรือร้น บางคนอาจจะเป็นแบบนั้น แต่บางคนตั้งจำนวนเงินขึ้นมาว่าเฮ้ยจะทำงานให้มีเงินแบบเนี้ยตื่นขึ้นมารู้สึกเซ็งอะคืออาจจะต้องกลับมาว่าอ้าวแล้วถ้ามันไม่ใช่จำนวนเงิน สิ่งที่บ๊อบเขานำเสนอนะคะเขาบอกว่าถ้ามันไม่ใช่จำนวนเงินที่ดึงดูดเรา ให้เราคิดแบบที่ว่าแล้วถ้าเรามีเงินจำนวนนี้หรือว่าเราต้องการเอาเงินที่เราหามาได้เนี่ยไปใช้ หรือว่าเอาไปใช้จ่ายในเรื่องอะไรบ้าง บางทีอาจจะเป็นแบบนี้ที่ทำให้เรารู้สึกกระตือรือร้น บางคนอาจจะอยากจะเอาไปสนับสนุนทางบ้าน หรืออาจจะเอาไปสร้างบ้าน หรืออาจจะอยากจะเอาไปทำบางอย่างที่เราจำเป็นต้องมีเงินจำนวนนี้นั่นก็คือสำหรับบางคนนะคะ คือเวลาที่มันเป็นเป้าหมายอันที่ใช่น่ะ เราน่ะจะแบบโอ้โหอยากจะตื่นขึ้นมาทำ เพราะมันคือสิ่งที่ตัวเราเองต้องการจริงๆ เราอยากจริงๆที่จะไปถึง แล้วตัวเราก็จะทำให้มันไปให้ถึงด้วย นั่นก็คือเป็นเป้าหมาย